What we do here is go back, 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 back.
องค์นี้คือเป็นองค์ประธาน เป็นองค์ประธานในศาลเจ้า คือว่าเวลาทำพิธีเนี่ย จะขอกับองค์ประธานเนี่ยก่อน ว่าจะทำพิธีแบบไหนแบบไหน ที่ว่าจะขอทำพิธีว่าแบบนี้ได้ไหม ถ้าท่านประธานให้นี่ก็คือว่า โยนเชงกวยแบบนี้สมมตินี่เป็นเชงกวย ใช่ป่ะพอโยนแบบนี้คว่ำหงายนี่มัน สมมติอันนี้ไม่ใช่ สาธิตให้ดู คือว่าถ้าว่าคว่ำหงายถ้าว่าขอไปแล้วโยนปุ๊บลงปุ๊บแบบนี้ แบบนี้คือท่านให้คือว่าทำได้จัดได้ ถ้าอยู่แบบนี้ท่านหัวเราะก่อน ถ้าอย่างนี้ก็คือหัวเราะหงายทั้งสองนี่คือหัวเราะ ถ้าเป็นคว่ำทั้งสองนี่โยนมาคว่ำทั้งสองนี้ คือไม่ให้ คือจัดไม่ได้ต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ พอเปลี่ยนคำถามใหม่ปุ๊บพอคำถามที่เราถามต่อไปนี้ถ้าโยนปุ๊บออกแบบนี้โอเคคำถามนี้ท่านให้ คำถามเมื่อกี้ท่านไม่ได้คือคว่ำทั้งสอง ท่านประธานก็จะเป็นอย่างนี้คือเราต้องขออย่างนี้ คือว่าที่ก็จะขอทำพิธีนี้ต้องไหว้นู่นก่อน ข้างบนนู้นน่ะ ข้างบนนั้นคือเง็กเซียนฮ่องเต้
เสียงตัวเอง
นั่นแหละ เง็กเซียนฮ่องเต้มันคือหลักใหญ่ที่สุดในศาลเจ้า
ตรงนี้กับ
ใช่ต้องไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็มาขอกันตรงนี้ คือต้องไหว้เง็กเซียนน่ะคือว่าเบื้องบนก่อนแล้วมาขอเบื้องล่าง เนี่ย มาทางนี้ต่อลูกหลานเจ้าแม่อิสลามก็มีเยอะนี่ เคยได้ยินป่ะ เคยได้ยินไหมเคยมีไหมเคยมีนะลูกหลานเจ้าแม่ในอิสลามมีเยอะ คือที่ว่าเป็นลูกหลานเจ้าแม่นี้เกี่ยวกับอะไรรู้ป่ะ เกี่ยวกับตรงไหนกันรู้ป่ะ เกี่ยวกับ องค์พี่ชายของท่าน
พี่ชายท่านริมโตเกียม
ลิมโตเคียมนี่เก่งอะรู้เยี่ยม ไม่มีอะไรก็ไม่ยอมบอกนะ คืออยากให้เขาพูดก่อนแล้วค่อยตอบเขารู้แต่เพียงเขาไม่ตอบคือจะผิดแต่ไม่ผิดหรอกคือเราเล่าสิ่งที่ถูกต้อง คือเราอย่าหลู่นะคือเราอย่าหลู่ศาสนาของเราก็ไม่หลู่ คือว่ามันไปตามทางแบบนี้แล้วใช่ป่ะ คือว่าที่ว่าลูกหลานเจ้าแม่นี่ที่ว่ามาไหว้ข้าวสารแต่ละเดือนนี่ทุกคนอิสลามที่อยู่ทางกีเซหรือว่ายะหลิงเนี่ย จะมาไหว้ข้าวทุกปี มาไหว้ข้าวกับปลาเค็มหรือว่าผลไม้เนี่ย นึกว่าทำบุญหยอดตู้ก็มีถามว่าหยอดได้ไหม เราลูกหลานเจ้าแม่เหมือนกันเนี่ยบอกไม่ได้ว่านี่นะ คือว่า เขาคิดว่าเขาเป็นลูกหลานเจ้าแม่เราก็ให้ทำถึงไม่ใช่ลูกหลานเจ้าแม่เขาจะทำบุญเราก็ให้ทำ พูดถึงว่า ชาวยาวีทั้งหลายนะ ผมให้ทำทุกคน ก็ว่านี่ก็ขี่รถทุกน้ำแข็งมา อ้าวพี่ผมขอทำบุญเจ้าแม่หน่อยนะถึงหยอดตู้แล้วก็ไปคนอิสลามนะ อิสลามเราบอกว่าขอบคุณมากนะที่มาทำบุญเจ้าแม่ ผมก็ลูกหลานท่านเหมือนกัน นั่น ถ้าเขาไม่ทำก็อยู่ไม่ได้ก็ยังไงไม่รู้ก็บอกไม่ถูกนะ มันก็มันแฝงกันอยู่อ่ะ ก็เหมือนว่าคนที่ว่าเป็นลูกหลานของอิสลามนี้ คือมันมีเชื้อสายเท่าไหนถ้าว่าหน้าบวชนี่คนที่เป็นพุทธนะ จะออกเพลียๆออกเพลียๆหน่อยเขาว่า พอทุกปีพอถึงหน้าบวชนี่ก็จะเพลียเพลียเพลีย ก็ว่านั่นแหละมึงมีเชื้ออิสลามเพราะว่า ชาติที่แล้วปู่ย่าตายายมัน เป็นศาสนาอิสลามแต่มาลงพุทธทีนี้ก็ต้องมาตกถึงลูกหลานเนี่ยทำอะไรก็ต้องเปลี่ยนว่าตั้งแต่ว่าเขาบอกว่าเขาหยุดกินข้าวสัก3 วัน ใช่ไหมเพื่อว่าไถ่บาป ให้กับชาวยาวี ให้ใช่ไหมพอเขาทำได้3 วันเสร็จ เขาก็หายไง เขาก็พอบวช3 วันนะเขาบอกขอบวช3 วันเพราะเขา คือเขาก็ไม่ให้เคร่งเท่าไหร่นะเขาขอบวชให้แต่ละปีทุกวันทุกวันนะทุกปีทุกปีบวชบางที7มั่ง3มั่งคือไปเรื่อยๆนั่น เขาก็ได้อยู่ได้แบบนี้ อันนี้นี่องค์เจ้าแม่อันนี้นะคือเป็นน้องสาวของลิ้มโตเคียม เนี่ย เป็นน้องสาวลิ้มโตเคียม ที่ตามหาพี่ชายพี่ชายไม่กลับก็เลยผูกคอตายอยู่ที่ต้นมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเคยรู้ประวัติใช่ป่ะ
รู้ค่ะ
รู้ประวัติคร่าวๆกันเลยพวกเธอก็เหมือนกับลูกหลานที่อุตส่าห์มาเนี่ย นี่เป็นเจ้าแม่น้ำแห่งสมุทร
คุ้มครอง
คุ้มครองทะเลคุ้มครองเรือ
เรือ
เนี่ยมุสลิมเขารู้จักดีพูดถึงว่าหมาโจ้คนจีนเขาเรียกว่าหมาโจ้
อ๋อ
แต่คนไทยเราเรียกว่าเจ้าแม่สมุทรหรือว่าเจ้าแม่ทับทิม ชื่อจริงๆเขาเรียกว่าหมาโจ้ เขาเรียกอะไรอะไรอูป้อป้อนี่แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะภาษาจีนเขานะเรียกได้แค่นี้ เนี่ยคือประวัติของเขาคือว่าคุมในท้องทะเล มหาสมุทรทั้งหมดเลย
เราก็คือเขาจะมาไว้ที่นี่หรือว่า
ว่ายที่นี่แล้วก็ไปออกทะเล
ไว้ที่นี่ใช่ไหม อ๋อ
ออกทะเลก็
มันจะมีที่ไว้บนเรือด้วย
บนเรือก็คือว่ายแม่ยานาง
แม่ย่านางคือจะไหว้
อ๋อ
เจ้าแม่สมุทรก่อนแล้วก็ไปไหว้แม่ย่านางแล้วค่อยออกเรือ
มานี่มาถือว่าบรรพชนเราไปกราบไหว้เจ้าแม่สมุทรก่อน
อ๋อ
แล้วก็ไปถึงเวลาเรือออกก็ไปไหว้ที่แม่ยานางอีกทีหนึ่งจะมีของไหว้ตั้งอยู่ที่หัวเรือ
อืม
ค่ะใช่
รู้ต่อไปต่อ ไปที่เจ้าแม่กวนอิมสุดท้าย
ใช่ไหมคุณ
นี่เรามาเจ้าแม่
ห้ามเหยียบ
เจ้าแม่
กวนอิม
ห้ามเหยียบ
สมุทร แล้วก็
เนี่ยลูกๆเจ้าแม่กวนอิมนี่ถึงมาตรการกินเจเนี่ยนะเขาจะเลิกกินเนื้อสัตว์9 วันหรือ10 วันเนี่ยครับ เขาจะงดกินเนื้อสัตว์ทั้งหมด กินเจถือศีลกินเจทั้ง9 วันเนี่ยธรรมชาติ ของคนที่เขาถือศีลกันนะถือศีลกินเจกัน คนที่อยู่ในพูดถึงว่าคนที่อยู่ในศาลทั่วไปนี้ ก็กินเพื่อว่าประเพณี เพื่อประเพณีที่ว่าที่มีอยู่
ตะเกียง
ทุกวันนี้
ที่เจ้าแม่กวนอิมประทาน
นะ เอาละเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
พอเสี่ยงเซียมซีแล้วได้เซียมซีที่ไม่ดีเราต้องทำยังไงบ้างฮะ
ที่ไม่ดีเราก็อย่าเอาไป
อย่าเอาไป
เราอ่านก่อนเวลาเราเสี่ยงเราอ่านก่อน เรามาอ่านดูก่อนว่าที่เลขที่เราได้นั้นคือถูกใจหรือไม่
อืม
ถ้าว่าถูกใจเราก็ฉีกไปได้เลยถ้าว่าไม่ถูกใจเราก็ฝากไว้ที่นี่
อืม
คือ สิ่งไม่ดีไม่ต้องเอาไป คือฝากไว้ที่นี่ ให้ท่านได้ปัดเป่าเรา ถ้าวันหน้าเรามาเสี่ยงอีกเราได้ดีนะคือท่านปัดให้เราแล้ว เข้าใจป่ะ รู้ๆทั้งหลายมุสลิมก็เสี่ยงได้ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ทำ เขาถือว่า มันพูดถึงว่ามันไม่ใช่ของเล่นแต่จริงๆแล้วเสี่ยงเพื่อเป็นความรู้
เป็น
แต่ไม่ใช่ว่าเล่นนะคือเป็นความรู้ ว่าเรานี่เป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม ถ้าเป็นยังไงบ้างนี่ก็ถือว่า เราต้องโยนอันนี้โยนชิ้นป่วยเนี่ยนะถามว่าอนาคตที่เราเรียนอยู่เนี่ย ความเป็นมาเป็นยังไงดีหรือไม่ดีใช่ไหมถ้าโยนปุ๊บออกมาคว่ำหงายนี้ดีแสดงว่าเราต้องเรียนต่อไป
ความงาน
ถ้าคว่ำหงายแบบนี้คือดีลูก ถ้าแบบนี้ก็คือว่าเราต้องโยนใหม่อีกทีหนึ่ง
อ๋อถ้าแบบนี้
ถ้าแบบนี้ก็คือไม่ดีเราต้องไตร่ตรองดูว่าเราผิดอยู่ข้อตรงไหนบ้าง
อ๋อ ต้องแก้ใช่ไหม
ต้องแก้ถ้าเราไม่แก้นี้ มันจะไม่ดีอีกนะถ้าเราแก้ไปถ้าเรามาถามอีกทีนึงก็บอกว่าอนาคตดีแล้ว ความหงายโอเคเราก็ต้องปรับปรุงที่เราทำไปทุกๆอย่างเลย นั่นแหละถึงเป็นผลดีกับพวกลูกๆทั้งหมด